การหาบ้านมือสองดีๆสักหลัง ไม่ใช่เรื่องยาก นี่ไง อย่างพี่คนเนี้ย ถึงเขาไม่ใช่คนในพื้นที่ แต่เขาก็หาบ้านดีๆได้ พี่หาได้ไงอ่ะ พี่ไม่ใช่คนแถวนี้
บ้านหลังนี้ราคาไม่แพง ถ้าผมเป็นชาวโลกผมก็อยากซื้อนะ